สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้น้องบีจะกินปลานะคะอยากฉลาดเขาบอกว่ากินปลาเยอะๆแล้วเราจะฉลาดอันนี้ ปลาแม่น้ำ Bodensee นะเพื่อนเขาเรียกอะไรนะ ปลา Forelle นะคะเพื่อนบีเขาเป็นฝรั่งเนาะเขาเอามาฝากบีเขามี กระดาษใบตกปลานะคะเพื่อนเขาก็เอามาให้บีเนาะ อีปลาตัวนี้แหละมันทำให้บี ก้างติดคอเข้าโรงพยาบาลไปแล้วนะคะเพื่อนครั้งหนึ่งแต่ว่ามันอร่อยนะคะแต่ว่ามันก้างเยอะก้างแบบ เป็นตัววายนะคะเพื่อนเนาะแต่ว่าเขาเอามาให้เรากินเราก็กินนะคะ สดๆแล้วมันอร่อยนะคะเพื่อนนะ ทอดให้มันเกรียมๆนะ มันจะอร่อย ที่ปลาร้าบีเต็มบ้านนะคะเพื่อนปลาร้าข้างบนบ้านบีนี่เยอะมากที่บีทำบีเอาปลาอันนี้แหละ ที่เพื่อนเอามาให้นั่นแหละนะคะเพื่อนเอามาทำปลาร้าเนาะ <laughs> คือว่าไปกินแล้วก้างติดคอแล้วไปทำปลาร้าซะเลยอร่อยนะคะเพื่อนเอาไปทำปลาร้าแต่ว่า นะกินมั่งทำปลาร้ามั่งเนาะ ทอดมันเลย พอแล้วนะจ๊ะ เอากระดาษออกสักหน่อยนะจ๊ะทุกคน Forelle Forelle ปลาแม่น้ำ Bodensee ไปทำน้ำจิ้มมานี่เป็นยังไงจ๊ะ ต้องค่อยๆบรรเลงนะคะเพราะว่าเดี๋ยว จะได้เข้าโรงพยาบาลอีกนะจ๊ะบีบีจังเนาะ เวลา คนที่นี่นะคะเพื่อนเมื่อก่อนนี้ป๊าก็สอนแหละว่า ก้างมันอยู่ตรงนี้นะมันเป็นตัววายเนาะเพื่อนเนาะ ทำอย่างนี้เขาก็จะแหวกแหวกแล้วก็ดึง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 ออกมา แต่ว่าบีลืมแล้วนะ ตอนนี้ป๊าไม่อยู่แล้วนะเพื่อนป๊าไปสวรรค์แล้ว <laughs> อร่อยมากเลยหวานหวาน อร่อยต้องดูดนิ้วเนี่ย จะเอาอุตเทน กลัวก้างมากเลยนะเพื่อนนะ อร่อย เนี่ยก้างมันอยู่ตามอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนเห็นไหมเนี่ยก้างมันอยู่แบบเนี้ย น่ากลัวมากเลย นี่นี่นี่เห็นไหม ไม่ค่อยปลอดภัยเลย กินหนังมันนะปลอดภัย กรอบๆอร่อย สุดยอด กลางมันนะคะ แต่ฉลาดก็ตอนนี้แหละ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจบีนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะทุกคนนะคะขอบคุณมากนะคะแล้วก็ บีก็จะกลับไปหาพี่ๆทุกคนนะคะก็ ช้าหน่อยหรือช้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเพื่อนนะแต่ว่างบีก็จะกลับไปนะก็พยายาม ไปหาพี่ๆทุกคนนะคะถ้าบีลืมใครก็มาเคาะประตูบีดังๆนะคะเพื่อนเนาะ มาทวงตอนมีไลฟ์สดก็ได้นะคะ <laughs> ไปแล้วนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ